ดาวเสาร์โคจรวิปริตนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงชะตาเป็นอย่างไรโดยรวมนะครับซึ่งดาวเสาร์เดินวิปริตเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์นะครับเป็นการโคจรที่ผิดปกติคือการเดินถอยหลังซึ่งปกติดาวเสาร์เนี่ยถ้าเดินตามหลักนะครับเขาจะต้องเดินเข้าสู่ในราศีเมษแต่ในช่วงที่มันวิปริตเนี่ยเดินถอยหลังกลับมาอยู่ในลัคนาราศีกุมแทนซึ่งมันอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า ครับ จึงทำให้ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งกรรมเก่าคืนสนองเป็นดาวตัวแทนแห่งความอดทนอดกลั้นซึ่งการเดินวิปริตเนี่ยก็จึงทำให้คนที่เกิดในทั้ง สิบสอง ราศีเนี่ยจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับการทบทวนเหตุการณ์อะไรบางอย่างในชีวิตที่เข้ามาอย่างเช่นคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมจะมี การแบกเรื่องของทุกโทษนะครับหรือทุกข์ของคนอื่นก็สภาพจิตใจก็อาจจะมีความอึดอัดรู้สึกโดดเดี่ยวจึงต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ให้ดีนะครับหรือว่าตั้งคำถามอุดมการณ์แนวคิดที่ทำให้มีเรื่องราวที่เราต้องมาคิดย้อนกลับทบทวนตัวเองดูในช่วงที่ดาวเสาร์โคจรวิปริตเข้าสู่ในราศีกุมนั่นเองซึ่งลัคนาราศีมังกรกุมมีนถูกย้อนกรรมถูกกรรมเก่าเหมือนเราจะต้องชำระอะไรบางสิ่งบางอย่างทั้งในเรื่องการเงินในเรื่องเกี่ยวกับภาระหนี้สินต่างๆก็จะเป็นคนที่ต้องแบกทุกข์ในเรื่องตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ลัคนาราศีสิงห์ที่ดาวเนี่ยมันโคจรให้ไปพิสูจน์ตัวเองเกี่ยวกับในเรื่องแฟนคู่ครองที่เราจะต้องมาทบทวนชีวิตหรือหุ้นส่วนทำให้มีเรื่องต้องคิดทบทวนตัวเองต่างๆหรืออาจจะต้องมีความทุกข์เขาเรียกแบกภาระทางด้านจิตใจดีกว่าแต่ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้เพราะเป็นดาวโคจร ยี่สิบสาม สิงหาจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า มันก็จะเดินไปเป็นปกติแล้วนะครับซึ่งคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับความกังวลทุกข์ใจเรื่องปัญหาญาติพี่น้องหรือว่าแม่นะครับดังนั้นเนี่ยจะต้องหาวิธีทางออกดีๆเราอย่าไปทุกข์ใจจนเกินไปนะครับจนสุขภาพเราเสียนะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเมื่อมันโคจรให้ทุกข์มันจะทำให้ส่งผลเกี่ยวกับระบบสุขภาพของแต่ละบุคคลครับแต่ละลัคนาราศีเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับที่ผมมาบอกวันนี้คือการมาเตือนให้รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์ที่โคจรวิปริตจึงทำให้เหตุการณ์มันดูวุ่นวายขัดแย้งจึงทำให้เรามาบอกวันนี้เพื่อให้ท่านเนี่ยได้นำไปปรับใช้ชีวิตประจำวันไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันมากเพราะถ้าหากท่านกดดันและเดินไปตามดวงดวงชะตาของท่านจะมีปัญหาสุขภาพได้ง่ายนะครับอยากให้ทุกท่านตั้งสติทำทานทำบุญหาที่สบายใจในการพักผ่อนจิตใจในช่วงนั้นเพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถลดในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาภาระความแบกทุกข์ความเครียดตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ระมัดระวังสุขภาพการเดินทางต่างๆไปไหนควรระมัดระวังอย่าประมาทสำหรับวันนี้นะครับก็นำเกร็ดความรู้โหราศาสตร์ในการมาบอกในเรื่องเกี่ยวกับดาวเสาร์ที่จะโคจรวิปริตในช่วงสิงหาจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า ครับท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูลรายละเอียดต่างๆก็สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็จะนำเกร็ดความรู้ดีๆมาบอกกับทุกท่านนะครับให้เป็นหลักในการดำเนินใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ